ยูนิโอทาวน์เพชรเกษม หนึ่งร้อยสิบ ทาวน์โฮมใหม่ๆสไตล์ตั้งอยู่ถนนยอเพชรเกษมแขวงหนองค้างพลูเขตหนองแขมจังหวัดกรุงเทพมหานครเนื้อที่ สิบแปดจุดห้า ตารางวาพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบห้า ตารางเมตรขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำที่จอดรถ หนึ่ง คันพร้อมสวนสาธารณะขนาดใหญ่และส่วนกลางแบบอินสไทอารียซีเซียเพียง สิบห้า นาทีจาก เอ็ม อาร์ ที หลักสองในราคาพิเศษเพียง สองจุดห้า ล้านบาท สิ่งอำนวยความสะดวกอาทิสวนสาธารณะและอื่นๆอีกมากมาย ใกล้ตลาดสดเพชรเกษม สนใจสอบถามได้ที่